เทคนิคการตอบคำถามแบบผู้นำสตาร์ทอัพเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น solopreneur ก็คืออะไรทำธุรกิจคนเดียวหัวหน้าครอบครัวเป็นแม่บ้าน ทุกอาชีพสามารถปรับใช้ได้หมด อยากจะเจรจาเอ่อของเงินเดือนสามีเพิ่ม ก็เตรียมตัวใช้คำพูดให้มันดูมีหลักการ สมมุติจะของเงินเดือนเพิ่ม ค่าใช้จ่ายไม่พอเลยลูกไหนจะนมลูกค่าหมาแมว maid ที่บ้านอีก คุณก็ต้องไปพัฒนาทักษะในการพูด เอารวมค่าใช้จ่ายให้ดูซิเหมือนบริหารเลยเหมือนเหมือนบริหารองค์กรเลย อ่ะข้อที่สองนอกจากเตรียมตัวเตรียมประเด็นแล้วนะคุณจดเอาไว้ในหัวหรือว่าจะจด list เอาไว้ในสมุด short note อะไรก็ได้ เราจะแนะนำน้องๆเราเจอลูกศิษย์ลูกหาไว้ตลอดว่าควรจะต้องมีสมุดจะเล่มเล็กเล่มใหญ่เล่มน้อยนะเอาไว้ข้างตัว กับปากกงปากกาอะไรอย่างเงี้ย มีเอาไว้เลยกระจัดกระจายให้มันเต็มบ้านไปเลย เวลาคิดอะไรไม่ออกก็อยู่มาวันนึงไม่ว่าจะอาบน้ำแปรงฟันหรืออะไรก็ตามอยู่ๆมันเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาปุ๊บคุณก็พอเดินออกมาประมาณสองก้าวก็สะดุดและลืมแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องมีไอ้พวกอย่างเงี้ยเอาไว้ตามมุมของบ้านที่สองฟังเข้าใจ ขอพูดเรื่องผู้นำก่อนก่อนที่จะตอบคำถามใดๆได้เนี่ยนะถ้าคุณไม่ฟังคำถามให้เคลียร์ก่อนอะเคลียร์ message อันนี้รวมไปถึงการทำงานด้วยนะเราอยู่ในวงการโฆษณามาก่อนใช่ไหมสื่อสารมวลชนอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณไม่เปิดใจฟังลูกค้าคุณก่อนไม่เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำอีแคมเปญนี้ไปเพื่ออะไร คุณก็คิดไม่ออก คิดอะไรไม่ออกอยู่ดีเหมือนกันเลยเวลาจะตอบคำถามนักข่าวเวลาคุณจะต้องไปตอบคำถามเพื่อนร่วมงานหรือว่าไปตอบลูกน้องโอ้โหฉันเป็น manager ฉันจะแบบอยู่ๆมันถามเรื่องนี้อีวาละพรุ่งนี้เป็นยังไงพี่ budget โดนลดเท่าไหร่แล้วแคมเปญนี้จะผ่านไหมมีคนซื้อของเพิ่มขึ้นกี่คนรายได้เท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ ดันตอบไม่ได้คุณ ถ้าตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้นะคุณก็เตรียมรอให้อีรุ่นน้องมันข้ามหัวคุณไปเลยคือเตรียมตัวสละตำแหน่งอะ manager อย่าไปเป็นอะอะไรอย่างเงี้ยคือคือคุณไม่สามารถที่จะสามารถ handle ได้เลย handle คืออะไรรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในองค์กร อันนี้ถ้าพูดถึงในลักษณะของการบริหารองค์กรการทำงานในองค์กรต่างๆนะบริษัทจำกัดเอกชนมหาชนอ่ะมันก็จะต้องพูดเรื่องพวกนี้ ทีนี้ตั้งแต่เป็นสมมติเป็นเป็นทั้งลูกน้องเป็นทั้งหัวหน้างาน คุณก็จะต้องเป็นพวกนี้ให้ได้ไอการจะก้าวมาเป็นหัวหน้างานหรือ manager ถ้าไม่ฟังก่อนอะฟังให้เข้าใจก่อนอะคุณก็ไปตอบใครไม่ได้ แล้วคุณก็จะไม่ได้รับการโปรโมทอยู่ดี อย่างที่บอกปกติเราทำอะไรรุ่งรอดเริ่มรวยถูกปะกับทักษะการสื่อสารทักษะการจัดการทักษะการบริหารจัดการองค์กร ทักษะการดำเนินชีวิตทักษะการเอาตัวรอดในที่ทำงานเนี่ยคุณก็ต้องมีอะไรรุ่งรอดเริ่มรวยก่อน ถ้าคุณไม่มีทักษะเหล่านี้คุณก็จบก็ bye คุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ